สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NCZ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการโยน SP ของพีทนะฮะหลังจากที่เราแต่งงานกันนะครับผม ก็มันเป็นข้อถกเถียงกันนะฮะว่าไอ้เจ้าตัว skill โยน SP เนี่ย นะฮะมันติด Fix Cast Time สาม บ้าง หรือบางคนก็บอกว่าติด Fix Cast Time สอง บ้างอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็บางท่านก็บอกว่าอัพ Dex ไม่ช่วยเลย บางท่านก็บอกว่าอัพ AGI ช่วยได้เยอะมันจะทำให้เราโยนได้ไวขึ้นอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีแนะนำการอัพ status พีทโยนนะฮะแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูกันว่า อ่าการโยนเร็วเนี่ยอัพ status แบบไหนนะครับผมอ่ะก่อนที่เราจะไปดูกันนะฮะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่าก่อนที่เราจะพาเพื่อนไป test skill โยน SP กันนะฮะโดยพีททั้ง สาม ท่านนะครับที่อัพ status ไม่เหมือนกันนะฮะก็เดี๋ยวเรามาขอพูดถึง skill โยน SP ก่อนละกันนะฮะ เจ้าตัว skill นี้นะครับผมมันเป็นเขาเรียกว่ามันมีข้อถกเถียงกันเยอะนะฮะว่า skill นี้เนี่ยมี Fix Cast Time ที่ สาม วินาที หรือบางท่านก็บอกว่า สอง วินาทีนะฮะก็เป็นข้อถกเถียงกัน หรือไม่ก็บางท่านก็บอกว่าอัพ Dex ไปเนี่ยมันไม่ได้ช่วยลดนะฮะในการโยน SP ให้เร็วขึ้นนะฮะหรือบางท่านก็บอกว่าไปอัพ AGI เอานะครับ AGI มันจะโยน SP ได้เร็วขึ้นนะฮะเออมันก็เป็นข้อถกเถียงกันเยอะแยะมากมายนะฮะเลยทำให้ผมนะสงสัยนะ <laughs> ผมก็ไปนั่งดูนะฮะที่ Gas Hem ตรงที่เขาโยน SP กันตรง เอฟ สอง นะครับ ก็ไปซิปถามเขานะฮะว่าเอออัพ status อะไรบ้างดูว่าคนนี้โยนไวหรือคนนี้โยนช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูมา มันเป็นข้อถกเถียงที่อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นข้อถกเถียงที่เรายังไม่ทราบสาเหตุนะครับ อย่างนั้นละกัน มันก็เลยทำให้ผมไปดูใน Database นะครับผมเดี๋ยวขึ้นรูปไว้แล้วกัน ปึ๊บ อ่า Database บอกไว้ว่านะฮะ ตัวเซิร์ฟที่เป็นแบบเวอร์ชัน Pre-Renewal เนี่ย มันจะมี Variable Cast Time สาม วินาทีนะฮะ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเวอร์ชัน Renewal นะฮะ จะมี Variable Cast Time ที่ หนึ่งจุดห้า วินาที แล้วก็จะมี Fix Cast Time อีก หนึ่งจุดห้า นะฮะ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่กันตอนนี้เนี่ย มันเป็นเซิร์ฟเวอร์แบบ Renewal นะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์แบบใหม่ ก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ อ่ะ มันมี Fix Cast Time หนึ่งจุดห้า แล้วก็มี Variable Cast Time หนึ่งจุดห้า แล้วทำไมบางท่านดูถึง อ่า โยน SP ไวขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอัป Dex หรือเปล่า หรืออัพ AGI นะฮะ ก็ต้องบอกว่าการที่เขาโยนถี่ อันนี้ก่อนละกัน การที่เขาโยนถี่ เพราะบางท่านอาจจะอัพ AGI เพิ่มขึ้นมานะฮะ ทำให้โยนถี่ขึ้น มันเลยดูเร็วขึ้น ส่วน เอ้ย ทำไมเราเห็นว่าบางท่านเนี่ยหลอดมันไวขึ้น ก็อาจจะเป็นเพราะเขาอัพ Dex นะฮะ แล้วก็ Int เยอะ คือถ้าอัพ Dex กับ Int เนี่ยมันช่วยลดไอตัว Variable Cast Time ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ก็อ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะครับผมอ่าอ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆอ่าเวลาเราโยนเนี่ยผมแนะนำให้ถอดไอตัวอาวุธด้วยนะครับ ถอดอาวุธปุ๊บนะครับ เอ เอส พี ดี มันจะเพิ่มขึ้นนะฮะ มันจะทำให้เราโยนถี่ยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูนะฮะอ่า เอ เอส พี ดี จากเมื่อกี้ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะฮะ เดี๋ยวลองใส่ใหม่อ่ะหนึ่งร้อยสามสิบหก พอถอดไป หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นั่นก็จะอ่านั่นก็จะสามารถทำให้เราโยน เอส พี ได้ค่อนข้างที่จะไหลลื่นยิ่งขึ้นละกัน พูดว่าอย่างนี้ละกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยละกันนะฮะกับพี่สามท่านไปอ่าเดี๋ยวเรามาทดลองให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ต้องบอกว่าพี่ทั้งสามท่านเนี่ยอัพ status ไม่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ ฝั่งซ้ายเขาจะอัพ Strength ห้าสิบ เอ จี ไอ หกสิบ Vit หนึ่ง Int ห้าสิบสอง Dex สี่สิบ Luck หนึ่งนะครับ ฝั่งกลางก็คือตัวผมนี่แหละอยู่ด้านล่างนะฮะ Strength หนึ่ง เอ จี ไอ หนึ่ง Vit แปดสิบเอ็ด Int แปดสิบสอง Dex สามสิบห้า Luck สามนะครับ ส่วนท่านที่อยู่ฝั่งขวานะฮะเป็น Priest ฝั่งขวาเนาะ Strength หนึ่ง เอ จี ไอ หนึ่ง Vit ยี่สิบ Int ยี่อ่า Int เจ็ดสิบ แล้วก็ Dex เจ็ดสิบห้า Luck หนึ่งนะครับอ่ะเพื่อนๆสังเกตได้เลยนะฮะว่าท่านไหนที่โยนไวนะครับ ก็ผมลอง test ทั้งหมดอ่ะสามครั้งนะฮะ โดยให้เพื่อนๆใน stream เราเป็นผู้ตัดสินใจว่าท่านไหนโยนไวสุดนะครับ สรุปแล้วก็คือท่านฝั่งขวานะฮะ Priest ฝั่งขวานะครับที่อัพ Strength หนึ่ง เอ จี ไอ หนึ่ง Vit ยี่สิบ Int เจ็ดสิบ แล้วก็ Dex เจ็ดสิบห้า Luck หนึ่งนะครับ เป็นคนที่โยนไวที่สุด ซึ่งก็ตามที่เราได้ขึ้นรูปไว้ตอนต้นนะฮะว่า มันมี Variable Cast Time ติดอยู่ หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมฮะ แต่มัน fix แน่ ๆ อยู่แล้วอีก หนึ่งจุดห้า นะฮะ fix ไว้เลย คือเราลดไม่ได้ถ้าเราไม่มีแบบว่า อ่า เป็น costume ที่มันลด Fix Cast Time นะฮะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มี สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการอัป Dex กับ Int นะฮะ มันจะช่วยให้เราลด Variable Cast Time ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวผมมีแนะนำอัพ Status นะฮะ ว่าควรจะอัพอะไรบ้างโดยประมาณคร่าวๆนะฮะ ก็ผมจะขึ้นมาให้นะฮะฝั่งฝั่งซ้ายแล้วกันปึ๊บอ่าโดย status คร่าวๆที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะฮะ ก็ให้จัดไปเลยนะครับผม Dex แปดสิบ Int แปดสิบ นะฮะ เพื่อนๆสามารถจะ adapt ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่อัพ Vit จะไปเล่นสายบูอัพ Agi Strength ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเป็นแบบว่าที่ผมขึ้นไว้ให้ก็จะมี Vit เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ Strength สิบสอง ไว้แบกยานะครับ แล้วก็ Point มันจะเหลือ สอง แหละ ผมก็เลยไปลง เอ จี ไอ นะฮะ หรือจริงๆ เพื่อนๆ สามารถ adapt ได้ว่าเพื่อนๆ จะเปลี่ยน Vit ไปเพิ่ม Agi หรือจะไม่เล่น AGI เลย ไม่เอา Strength เลยมาเพิ่ม Vit หรือจะไปเพิ่ม Int อะไรเงี้ยก็เพื่อนๆสามารถ adapt ได้นะฮะแต่ผมขึ้น status คร่าวๆไว้ให้ละกันต้องบอกอย่างนี้นะฮะขึ้นไว้คร่าวๆให้ก่อนละกันเผื่อเป็นแนวทางของเพื่อนนะฮะว่าจะไปปรับเปลี่ยนหรือจะอัพเหมือนเลยก็ได้แล้วแต่นะครับก็ทั้งหมดทรงมันประมาณนี้นะครับก็โดยสรุปแล้วนะครับพูดง่ายๆเลยคือสกิลโยน เอส พี มี Fix Cast Time ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็มี Variable Cast Time ที่ หนึ่งจุดห้า Variable Cast Time คืออะไร ถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็คือการลดระยะการร่ายเวทนั่นเองนะครับผมก็คือลดร่ายเวทลดร่ายแหละ ถ้าเราเรียกสั้นๆนะฮะก็ไอสิ่งที่สามารถช่วยให้เราลดร่ายได้เนี่ยก็คือ Dex แล้วก็ Int นะครับส่วนไอสิ่งที่ทำให้เราโยนถี่ขึ้นเนี่ยก็คือ เอ เอส พี ดี นั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆคือเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้อัพ AGI เลยเนี่ยเพื่อนๆก็ถอดอาวุธเอาก็ได้เพื่อให้เราได้ เอ เอส พี ดี ที่มันสูงขึ้นจะได้โยนถี่ยิ่งขึ้นนั่นเองอ่าแล้วผลสรุปก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับอ่าก็สรุปง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆสกิลโยน เอส พี เนี่ยมี Fix Cast Time อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็มี Variable Cast Time ที่ หนึ่งจุดห้า นะฮะซึ่งถ้าเพื่อนๆอัพ Dex กับ Int เนี่ยมันช่วยลด Variable Cast Time ใช่ไหมฮะก็จะทำให้หลอดเราเนี่ยเวลาเราโยนเนี่ยมันดูเร็วขึ้นนะฮะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายหรอกแต่มันก็ทำให้เราสามารถโยนเร็วขึ้นได้นั่นเองนะครับส่วนในการที่เราโยนถี่ขึ้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปถอดอาวุธเอาละกันนะฮะถอดอาวุธเพื่อเพื่อที่เราจะเพิ่ม อ่า เอ เอส พี ดี นะฮะให้ เอ เอส พี ดี เราสูงขึ้นจะได้โยนถี่ขึ้นนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NCZ ของเราด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ